ทำนายฝัน ฝันเห็นว่าได้ไปทะเล ช่วงนี้ระวังทรัพย์สินจะเสียหาย ชีวิตราบเรียบ จะมีแต่ความสุขอย่างต่อเนื่อง เพื่อนหรือผู้ที่คุณคุ้นเคยเป็นอย่างดี จะทำตัวห่างเหิน ความรัก อย่าปล่อยให้สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาครอบงำจิตใต้สำนึกของคุณ เพราะอาจเพลี่ยงพล้ำได้ ช่วงนี้คุณต้องหนักแน่นให้มากๆ เพราะมือที่สามเขามาแรงจริงๆ คุณต้องแสดงให้เห็นว่าคุณรักเขามากขนาดไหน ดวงการงานการเงิน ระวังช่วงนี้คุณจะทำงานพลาดบ่อย ส่งผลให้ถูกตำหนิจากหัวหน้างาน หรือบุคคลรอบข้างได้ ทุนรอนที่สะสมไว้จะถูกนำออกมาใช้เพื่อลงทุนการค้าบางอย่าง แต่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี คุณจะหาเงินได้ก้อนใหญ่จากกิจการที่คุณทำอยู่ และอาจมีผู้มาร่วมลงทุนกับคุณเพิ่มจากเดิม เลขเด็ดฝันว่าได้ไปทะเล สี่เจ็ด หกสี่หนึ่ง ให้ paper doll channel ทำนายฝันให้คุณนะคะ ขอบคุณค่ะ